สวัสดีครับ มื้อนี้พ่ออุทิศได้มาตามคุณตาสูตรคำนวณ เพิ่นคำนวณให้เรียบร้อยแล้ว ตานี้เฮา นี่แหละเพิ่นก็นั่งเล่นอยู่กับหลานน้อยเพิ่นนี่แหละ นี่คุณตา สวัสดีครับ คุณตาครับ มื้อนี้พ่ออุทิศได้มาหาพ่อเฮา จ้า อุทิศมาหาพ่อ พ่อเฮาสิเฮ็ดเลขคำนวณ สูตรคำนวณให้เบิ่ง เฮ็ดแล้วเหรอบ่คุณตา
แล้วล่ะเด้
เฮ็ดแล้วแล้ว โอ้ แล้วแต่หลายมื้อแล้วแม่นบ่
แล้วหลายมื้อแล้ว
เข้าคักๆ แล้วแม่นบ่งวดนี้แม่นบ่
เข้าคักๆ เข้าคัก
ซ้ำได้แล้วเนาะพ่อเฮาเนาะ
ซ้ำได้แล้ว
ซ้ำได้แล้ว เอาหวยออกตัวไหน ชี้ให้ตาได้ดูหน่อยดิ เอาชี้ดิ ชี้ดิ ตัวไหนลูก ตัวไหน ตัวไหน
เขียนนี่ เขียนนี่ เขียน
เอาเขียน เขียนดิ
เขียน
เขียน เลขอะไร
เลขอะไร
นี่แหละคุณตาเฮากะนั่งยิ้มเปื่อยๆ อยู่นี่ คุณตาเฮาเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้ว สูตร คักมันบ่พ่อเฮางวดนี่
โอ้ย คักแล้ว ซื้อได้นี่ถืกเลย
ใส่กันนะพ่อ ในตัวในนี่แม่นบ่พ่อ
ในตัวนี้แหละ
เลข
มันจะมี เลข 5 มี 9 มี 1 แต่มาแฮง
มาแฮงตัวไหนตา
เก้า
เก้ามันบ่
เก้านี่มัน
เอาเก้า เก้ามาแฮงอัน
ปีที่แล้วมันศูนย์มันอยากมาแฮงเด้อ
ปีนี้
เดี๋ยวนี้มันเก้า ฮักวันมันออก มันออก 99 แล้วมันก็มาออก 09 เห็นบ่เออ
ครับ
โอ้ เก้ามันนำมาอีก อาจจะมีเก้าอีกเลข
แต่ว่า 5 กับ 1 นี่เด้อพ่อเฮา
เออ 5 กับ 1 5 นี่ก็เด่นคือกัน 5 นี่ก็ได้ นี่ตัวรองนี่ ตัวรองหนึ่ง แต่ว่าเด่นก็ 5 กับ 9 นี่แหละ
5 กับ 9 แม่นบ่
เออ 5 กับ 9
มานี่พ่อเฮาก็เลยมาจับคู่ให้
มาจับคู่ให้ เออ นี่จับคู่ตัวมันเคยออกแล้ว
ตัวมันเคยออกกันบ่นี่
เออ เออ ตัวมันเคยออก
มีจักตัวนี่พ่อเฮา
ห้วย 10 ตัวบ่
10 ตัว
10 ตัว 12 หนึ่ง นี่ละ หลักของมันก็คือ 5 กับ 9 นี่แหละ
คันเฮาซื้ออยู่ในนี่ถืกเลยแม่นบ่พ่อ
ถืกเลย ถืก เออ เอาไปวิ่งก็ได้
เอาไปวิ่งก็ได้
มักเอาไปวิ่งเลย เห็นบ่ เมื่อหากวันนี่มันสอง เห็นบ่ คันวิ่งสองมันได้สองตัว บ่แม่นบ่ สองวันสองกับเจ็ด
เข้าทั้งสอง เข้าทั้งเจ็ดแหละ เข้าทั้งล่างทั้งบนแล้ว
เออ เข้ามาเบิด
บาดนี้อันงวดนี้เฮ็ดออกมาแล้วได้ นี่ล่ะชุดนี่ล่ะเนาะพ่อเนาะ
นี่ละ นี่ละ ซื้อในนี่ถืกเลย
ถืก ซื้อในนี่ แต่ว่าอยู่ในนี่พ่อเฮามักตัวใดแฮงกว่าหมู่นี่ เว้าสู่พี่น้องเฮาฟังกันน่ะ
ห่วยเว้าพื้นมักชุดนี่
ชุดนี่
เอา เสีย ห่วย มัก 93 97 นี่แล้ว หลักเก้า มัก 5 นี่ก็ 57
เออ หลักห้า
52 เออ
เออ มักมีสี่ตัวเด้อ
เออ 52 57
52 กับ 57
เออ ซุมมันเอาเป็นตัวรองก็ได้
เป็นตัวรอง แต่ว่าตัวเด็ดนี่คือ
เออ
เอาพอเฮาวงกลมกันนะ วงกลมไว้จักหน่อย ขีดก็ได้ ขีดทั้งใต้ก็ได้ เออ ตัวพ่อเฮามักเพิ่นการสิขีดข้างล่างไว้ให้เฮาเบิ่ง มีอยู่สี่ตัว ตัวมัก ตัวเล่นหนักได้เล่นบ่พ่อเฮา
เออ เออ
นี่ล่ะ อันข้างล่างเพิ่นขีดไว้แค่นี้ล่ะ บางนึงเข้าเต็มๆ เลยเนาะพ่อเฮาเนาะ 09 เนาะ
เข้าบางนึง เออ 09
แต่ว่าอันงวดนี้ว่ามันคัก คักกว่างวดบางนึงอันนี้แม่นบ่พ่อเฮา อาจสิเข้าทั้งล่างทั้งบนแม่นบ่พ่อเฮา
เออ นี่ละขีดเส้นไว้แล้วละ
จับตาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย คุณตาเฮานี่
แต่ว่าบ่น่าถิ่มจักตัวเด้อ เลขอยู่นี่
เว้าสู่พี่น้องเฮาฟังโลด
เออ บ่ห้ามถิ่ม เอาเป็นตัวรองก็ได้ อยู่นี่ ซุ่มใดบ่มัก
ซุ่มไหนเฮาบ่มัก ให้เฮาเอาเป็นตัวรอง
ห้ามตัดถิ่ม ตัดบ่ได้ เอาเป็นตัวรองก็ได้
น่าลงทุนขนาดเด้อของอันเลขพ่อเฮานี่ แต่ว่าพอจิตว่าได้ไปก็สิไปเอาไว้โลดนะ ไปจับ หยิบจับลอตเตอรี่ไว้เลย
จับไปเรื่อยๆ ซื้อในจำนวนนี้แหละ ออกแค่
มีเลข มี 51 52 57 หลักมันเนาะพ่อเนาะ
เออ
แล้วก็ หลักมัน 01 05 07
นี่แหละ ตัวของมัน
17 19 29 97 93
95
95 งวดที่แล้วเข้าเต็มๆ เลย 09
09
บ่เลี้ยวจักหม่องเลย
เออ เออ นี่ละ ถืกแท้ๆ
ถืกแท้ๆ บ่พ่อเฮา
5 นี่ตัวเด่น
519
เออ 5 ตัวเด่น ตัวนี้ตัวซ้าย ซ้ายมือนี่เป็นตัวเด่น
ครับ
นี่ตัวรอง รองสองตัวกับหนึ่งนี่แหละ
ครับ
เอาไปวิ่งก็ได้ นั่นละ เอาไปวิ่งก็ได้ ลางเทื่อก็มานำกัน
ลางเทื่อก็สิเข้านำกันทั้งสามตัวเลยแม่นบ่
เข้า เออ เออ ลางเทื่อโดนๆ มันค่อยมานำกันเบิด เออ ปีละเทื่อมันจะมานำกัน
บางหนึ่งเข้าคักเข้าแน่ 09
นั่นละ บัดนี้ก็สิเข้าคือเก่าละ
เข้าคือเก่าแม่นบ่
เออ
ย้อนหลังให้กันเบิ่งจ้ะ งวดวันที่ 1 มิถุนายน 2566 เฮานี่ล่ะจ้ะ เลขสูตรคำนวณคุณตานิ มี 2 มี 5 มี 7 ก็เข้าทั้ง 72 เด้อจ้ะ จับคู่ให้กันก็มี 09 ก็เข้าตรงๆ เลยจ้ะ บ่ธรรมดา งวดวันที่ 16 นี่ก็จับตาเบิ่งดีๆ ให้ได้โชคได้ลาภนำคุณตานิเฮาเด้อค่ะเด้อ ไปตามต่อมาให้เบิ่งกันละจ้ะ
แท้ ถืกแท้ ตัวเด็ด
แต่ว่าพอเฮาเฮ็ดให้อยู่สองมื้อสามมื้อ มามื้อนั้นก็บ่ได้
เออ
มีแต่ได้แต่หลักไปซื่อๆ
หลัก
คุณตาเฮามั่นใจคักบ่งวดนี้
เออ มั่นใจ ซื้อในนี่ละถืกเลย
คันซื้ออยู่ในนี่บ่พลาด
บ่พลาด
เฮาซื้อเลขนี่เฮาซื้อจังได๋ เฮาซื้อทั้งล่างทั้งบนเลยบ่พ่อ
โอ้ย ซื้อทั้งล่างทั้งบนแล้ว
แต่ว่าตัวใดเฮามักเฮาก็จัดหนักๆ เลยว่าเด้อ
ต้องกลับเบิดเด้ คันนั้นเลขสูตรนี่ว่าบ่กลับบ่มี ต้องให้กลับ
แต่ว่าเฮาก็ต้องรองไว้เนาะพ่อเนาะ
ตัวรองเป็นตัวรอง ตัวใดบ่มักก็รองไว้ ห้ามตัดเด็ดขาด
นี่แหละพี่น้อง
เด้อ นี่เด้อ ห้ามตัดเด้อ แต่ว่าเอาเป็นตัวรองได้
คือซื้ออยู่ในนี่บ่พลาดเลยเนาะพ่อเนาะ
บ่พลาด บ่พลาด เอาไปวิ่งก็ได้ ไผมักห้าวิ่งห้า ไผมักเก้าไปวิ่งเก้าเลย
มักหนึ่งก็วิ่งหนึ่ง
เออ ไผหนึ่งก็วิ่งหนึ่งเลย
ให้โชคให้หมานนำกันเด้อ งวดนี้เนาะพ่อเนาะ ให้โชคว่าสู่ทุกคนเนาะ เอฟซี
ทุกคน
ผู้อันเพิ่นโอนเงินมาให้กะ
เออ
ขอบคุณหลายๆ เนาะพ่อเฮาเนาะ
เออ ขอบคุณที่ซื้อนำ
ครับ สำหรับมื้อนี้เอาส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ